สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะ ไม่ได้มา pick a deck นะคะ อาจจะมาหลากหลายสำรับหน่อย แต่เป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะคะ รายเดือนของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดูก่อนล่วงหน้าเผื่อมันเป็นประโยชน์ในการ adapt ใช้ หรือว่าเป็นแนวทาง guideline แนวทางความคิดหรือว่า การวางแผนอะไรบางอย่างให้คุณได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะมันเป็น general reading นะคะ คลิปนี้นะคะหมอโบจะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็น general reading ไปเลยนะคะ การเรียน อะไรไปซะอย่างนี้ ความรักนะคะ เอาทุกอย่างนะคะ อัดไปในคลิปเดียวกัน มันก็เลยแบบใช้ไพ่เยอะหน่อยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ ทั้งหมดห้าสำรับด้วยกันนะคะ <laughs> มากมายนะคะ ใช้ไพ่ห้าสำรับด้วยกันนะวันนี้ ชาววันจันทร์นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ยอด Subscribe ของเรา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน แล้ว ขอบพระคุณมากๆเลย ไม่ใช่สิ <laughs> สามแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมา แล้วก็เป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันเนาะ โอเค ชาววันจันทร์นะคะ ดวงในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้าง เรามาต่อเนื่องกันนะคะ จะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมชาววันจันทร์ค่ะ หมอโบจะพยายามที่จะหาข้อมูลนะคะ หรือว่าศาสตร์อะไรบางอย่างมา สอดแทรกแล้ว แล้วก็มาเสริมเสมอๆนะคะ เพื่อจะให้มันไม่ได้แบบ ซ้ำซากบ้างอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ขอดูดวงชาววันจันทร์ พฤษภาคมวันนี้มากับเทียนที่เป็นสีประจำวันเกิดของคุณเลยนะคะ อู้ Hermit ค่ะ สองดาบ ว้าย The Sun <laughs> ชอบจังเลยค่ะ The Sun ทำไมเลิศเลยอย่างเงี้ยคะ ปรับกล้อง โอ้ย ดีใจจังเลยเห็น The Sun มาโล่งอกแทน Judgment โอ้โห Lover The Lover Justice Four of Cups The High Priestess ห้าเหรียญ Knight of Pentacles อ่ะ ขออีกสามใบนะ ไพ่งดงาม ชาววันจันทร์ วันจันทร์กำลังค้นหาคำตอบบางอย่างของชีวิตต้องการบางสิ่งบางอย่างไปประมวลในการตัดสินใจนะคะ ต้องเลือก แบบฉุกละหุกหรือว่าต้องมีบางอย่างเลือกแบบฉับพลันอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเลือกไม่ได้ มันเลือกยาก คนสองคนทางสองทาง งานสองงานอย่างนี้นะคะ อืม คุณกำลังหาคำตอบให้กับชีวิตของตัวเองจะเอายังไงนะคะ เหมือนทางที่คุณเลือกมันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันเป็นทางที่ดีไปสู่อนาคตของคุณ มันเป็น The Sun มันเป็น Justice นะคะ อืม ว้ายสามเหรียญ ขอเสริมอีกสามใบ Justice มาสองใบเลย เดือนนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเอกสาร กฎหมาย สัญญานะคะ หรืออะไรที่เป็นทางการองค์กรอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะ ได้เลิกร้าง ได้เลิกราหรือว่ารอการเซ็นหย่านะคะ Justice มาแล้วการปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากพันธนาการทางทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจก็ตามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะ ไม่ต้องเร่งรีบ เพราะว่ามันเป็น general แล้วก็หมอโบพยายามอัดเนื้อหาให้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปแบบนี้เนาะ อ่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรให้ชาววันจันทร์นะคะ ว้าว power พระศิวเทพค่ะ มากับ The Sun อย่างเงี้ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละนะคะ มีพลังขับเคลื่อน งดงามมาก อ่ะ เราจะต้องแบบ ไปหาโต๊ะมาใหม่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> พื้นที่เรา <laughs> รู้สึกว่ามันจะคับแคบขึ้นทุกวันเพราะว่าไพ่เยอะนะคะ เอาแหละ งดงามก็คือ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการให้ความรู้ผู้คน ให้คำตอบให้แนวทางผู้คน หรือจะมีใครก็ได้ที่เป็นกูรูเข้ามาชี้นำแนวทางคุณในสิ่งที่คุณกำลังร้องขอหรือกำลังตัดสินใจอยู่นั่นเองนะคะ เป็น เป็นพลังที่งดงามนะ Hermit เพราะว่าเขามาจ่อกับ The Sun อยู่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอโบไปหยิบอ่า ศาสตร์หนึ่งมานะคะ อีกหนึ่งตำรานะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ คนที่เข้ามาใหม่อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ สีประจำของคุณก็คือสีเหลืองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ อัญมณีประจำวันเกิดจะเป็นเพชรนะคะ แล้วก็มุกดานะคะ เพชรกับมุกดานะ พระประจำวันเกิดก็คือ พระปางห้ามสมุทรนะคะ หรือตำนานเขาบอกว่าปางห้ามญาตินั่นเองนะคะสำหรับชาววันจันทร์เนาะ อีกหนึ่งตำรานะคะเขาก็บอกว่าชาววันจันทร์เนี่ยแน่นอนแหละหนึ่งเลยก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์แล้วเขาก็เชื่อกันว่านะคะ จุติมาจากนคร นครนาคราชนะคะ นครนาคราชใต้บาดาล มีอานุภาพมากนะคะ ต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นใหญ่ได้นะคะ มีเสน่ห์ มีผู้รักใคร่แต่แต่บางที อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ เจ้าชู้หลายใจ อันนี้เป็นตำราโบราณนะคุณ อืม ไม่ใช่หมอโบนะ ทำอ่าทำให้แบบทำอะไรลังเลนะคะอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟด้วยก็ได้นะคะ เนาะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะเขาบอกว่า อ่ามาแต่ตัวเครือญาติหายหัว <laughs> ไม่ใช่ คือส่วนใหญ่อาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้นะคะ เขาจะ ประมาณว่า อ่า มีปัญหาเนี่ยเราช่วยคนอื่น แต่ถึงเวลาเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นมายื่นมือให้ความช่วยเหลือมากกว่าญาติพี่น้องของเราอะนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่พีคของคุณเลยคืออะไรในเดือน หมอโบจำได้ว่าในเดือนเมษาดวงของคุณดีนะ เราเราจำได้ว่าเรากรี๊ดกันไปในเดือนเมษานะคะ จำไม่ได้ว่าได้จำไม่ได้ทุกใบแต่หมอโบ จำได้ว่ามี The Sun หรือเปล่า ใช่ใช่มี The Sun นะ เออ ทีนี้ ในเดือนนี้นะคะ ความแตกต่างก็คือในเรื่องของการตัดสินใจมันเกิดขึ้นทั้งสองใบเลยนะคะ คือความสมดุลนั่นเองนะคะ Justice มาสองใบนะคะ Justice นะคะ เป็นไพ่ที่ สิบเอ็ด ของ Major Arcana นะคะ ใครที่เรียนรู้ผ่านช่องทาง หรือว่า channel ของหมอโบก็ยินดีนะคะ มีหลายคนมากนักเรียนบอกว่า เรียนไพ่ตามอาจารย์อ่ะเออหัดฝึกหัดอะไรขนาดไม่เคยลงเรียนก็คือเรียนแล้วรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ยินดีนะคะ ที่จะให้ความรู้หรือว่ายินดีที่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยคุณนะคะ โอเค ทีนี้หนึ่งบวกหนึ่งมันก็คือเลขสองมันเป็นเลขแห่งความสมดุลนั่นเอง เดือนนี้นะคะ มันจะมีบางอย่างในเรื่องของความสมดุลความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือน การได้รับการช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณเองเนี่ยมีปัญหาหรือต้องการคำตอบใดๆเนี่ยคำตอบมาแล้วนะคะ ความจริงจะปรากฏมีความสมดุลขึ้นในทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ ในเดือนพฤษภาคม หลายท่านเกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาววันจันทร์ หลายท่านก็เป็นลูกหลานพญานาคเช่นกันนะคะ อ่าทีนี้ Hermit นะคะ Hermit ก็เหมือนตัวเราเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ชาววันจันทร์นะ สิ่งปกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาบางคนอาจจะใช้ช่วงเวลานี้สันโดษในเรื่องของการเก็บตัวนะคะอาจจะโควิดหรือเปล่าไม่ใช่เก็บตัวทำอะไรบางอย่างหรือตึกตองใช้เวลานี้ลำพังพินิจพิเคราะห์ถึงต้นสายปลายเหตุแล้วก็ออกมาพร้อมกับคำตอบของชีวิต นะคะคุณจะเข้าถึง คุณจะเข้าถึงช่วงแบบ ช่วงที่มันเป็นแสงสว่างของชีวิตได้อะเหมือนฤาษีคนนี้เขาจะออกมากับตะเกียงนะคะค้นคำค้นพบคำตอบอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้มีความสุข นะคะทำให้มีความสุขได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตขณะที่ช่วงเวลาอื่นๆไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะคะก็จะดีมากๆหรือต้องการความสงบในชีวิตแม้กระทั่งแบบต้องการคนเข้ามาช่วยเหลือคุณก็จะมีกูรูเข้ามาครูบาอาจารย์นะคะจะตามหากันเจออย่างเงี้ยนะคะมีครูบาอาจารย์หรือมีคนแนะแนว ในเรื่องของชีวิตแนวทางชีวิตให้กับคุณนะคะหรือจะได้พบพานกับคนลักษณะดังกล่าวก็ได้มีความรู้นะคะ เนาะแต่สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณหมอโบมองเห็นในเรื่องของการตัดสินใจซะส่วนใหญ่นะคะมีในเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นมีในเรื่องของการเลือกเกิดขึ้นหนึ่งเห็นจ๋าๆเลยเลือกความรักด้วยนะคะเลือกความรักด้วยหรือว่าเลือก บางคนอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งงานขึ้นไปนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจแต่ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะไม่ว่ามันผลมันจะออกมายังไงมันมันถูกลิขิตไปแล้วอะคุณนะ The Sun นะคะคืออะไรทุกคนรู้ดีได้ The Sun คือมันเป็นความสุขนะคะความสุขความสำเร็จหมอโบดูซิว่า ไพ่เมเจอร์กี่ใบอะคะ โอ้โหหกใบ ดวงชะตาของคุณน่าจะมีเหตุอย่างที่หมอโบพูดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ โอเค อ่า The Sun นะคะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของความหวังความสมหวังนะคะคืออนาคตที่สดใสรอคอยคุณอยู่อีกหนึ่งเดือนจำได้ว่าในเดือนเมษาก็เป็นเดือนที่ดีเช่นกันในเดือนนี้นะคะพฤษภาก็จะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่บางคนให้กำเนิดบุตรนะคะคุณแม่หรือบางคนนะคะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยความหวังถ้าใครป่วยจะมีปาฏิหาริย์นะคะคุณจะหายนะคะบางคนมีเกณฑ์เดินทางก็สำเร็จความรักจะได้พบกับรักที่ดีงามเข้ามาแล้วเป็น The Lover Soulmate Twin Flame ก็ได้ นะคะ ถ้าใครที่แบบคุยกันนานแล้วอาจจะได้แต่งงานจดทะเบียนก็ได้นะคะก็ขอให้สมหวังเหมือนไพ่ The Sun น่ะเนาะอืม คืองานปังมากนะคะ มีคนเห็นในผลงานนะคะเริ่มจากหนึ่งนะคะการงานจะมีคนเห็นในผลงานงานสื่องานออนไลน์งานสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นกฎหมายนะคะจะมีคนเห็นในผลงานคุณอาจจะได้ไปแบบจด เซ็นสัญญานะคะหรือมีการแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสัญญาทำให้เราจะต้องตัดสินใจนะคะทำงานมากกว่าหนึ่งงานรายได้ก็เข้าเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมันเป็นช่วงที่เราต้องแบบรักษาศักยภาพในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของผลงานของเราอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือคุณจะต้องหาความสมดุลในชีวิตเยอะๆนะคะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของคุณนะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณมี คุณมีของดียังไงก็ไม่รู้หมอโบรู้สึกว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีเซนส์บางอย่างนะคะ รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาหาคุณแล้วคุณสามารถที่จะใช้จิตสัมผัสของคุณบางคนมี sixth sense นะคะหรือว่าลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากคุณจงเชื่อในพลังภายในของคุณเขาจะนำพาคุณไปให้พบกับคำตอบนั้นนะคะเวลาที่เราต้องการคำตอบอะไรบางอย่างนะคะเราก็ พูดกับพลังจิตใต้สำนึกของเราก็ได้ว่าด้วยความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉันจะนำพาฉันให้พบกับทางออกหรือคำตอบที่ฉันค้นหาแล้วคุณจะเจอนะคะจงถามนะ อืมงานดีมากๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะคุณจะได้คำตอบใครที่รอคอยการงานมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้งานแล้วก็มี offer เข้ามามี option เข้ามาสองทางด้วยซ้ำนะคะแต่ข้างงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาก็จะเด่นนะคะช่วงนี้หรือใครไปเรียนไปอะไรก็จะสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ การเงินจะต้องบอกว่าโชคดีมีโชคลาภเข้ามานะคะการเงินมีทั้งได้รับการ support จากจักรวาลนะคะมีลูกค้าประจำหรือว่ามีเงินที่ได้มาจากเงินประกันเงินตกเบิกหรือว่าเงินอะไรก็ตามที่มันเป็นการได้รับการ support นะคะมีคนเอาเงินมาให้ก็ได้หรือโชคลาภก็ได้หรือ ธุรกิจการงานใดๆที่คุณทำอ่ะมันปังมากๆไม่อยากจะพูด <laughs> ได้รับการ support นะคะเออมีคนเอาเงินมาให้หรือใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะเนี่ย เงินมันหายากจังเลยมันเหนื่อยจังเลยนะคะรอคอยความช่วยเหลือทางการเงินคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ เนาะ ทีนี้มาในเรื่องของสุขภาพสุขภาพบางคนอาจจะต้องระวังในเรื่องของ หลงหลงลืมลืมบ้างอะนะเออหลงหลงลืมลืม เนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะแต่หมอโบมองว่าสุขภาพคุณจะดีขึ้นสายตานะคะหรือว่าเป็นแบบขี้ลืมบางคนมีปัญหาในเรื่องของแบบ ความเครียดสะสมมาตั้งแต่อดีตอย่างเงี้ยพยายามที่จะรีแลกซ์พยายามที่จะปลดปล่อยมันนะคะส่วนการเรียนน้องๆนักศึกษาเป็นช่วงที่จะสำเร็จนะคะผลออกมาดีมากนะคะแล้วที่สำคัญนะคะคือ อ่าถ้าใครที่ไปเรียนเกี่ยวกับสายคณะที่เป็นเกี่ยวกับกฎหมายนะจะปังมากๆเลยนะคะจะปังมากๆหรือบางท่านอาจจะกำลังตัดสินใจเลือกโรงเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งอยู่ก็ได้เนาะอืม ความรักนะคะ ความรักเนี่ยกำลังจะเจอ เฮ้ยกำลังจะเจอนี่หลายเดือนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเจอหรือยังเนาะบางคนนะคะตัดสินใจจะเลือกคบใครดีนะคะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะโดยเฉพาะชาวธาตุดินนะคะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ เป็น The Lover อ่ะกำลังเข้ามานะคะเขาคนนี้ผูกพันทางจิตวิญญาณเหมือนเป็นคู่จากอดีตชาติของคุณน่ะ นะคะแต่บางคนนะคะถูกหลอกถูกโกงถูกเท นะคะบางคนอาจจะ ผิดหวังนะคะในเรื่องของการเงินหรือผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะการจบเหตุเหตุการณ์บางอย่างนะคะแล้วการจบเนี้ยมันจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรีลีฟปลดปล่อยบาดแผลนั้นออกไปด้วยนะคะทีนี้เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับชาววันจันทร์ที่น่ารักทุกคนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณได้ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะก็คือ อำนาจนะคะพลังนะคะ power ชีวิตคุณจะ powerful มาก <laughs> ชีวิตคุณจะ powerful มากๆอันนี้คือพระศิวเทพนะคะบ่งบอกถึงอะไรคะ ความฉลาด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะมีทักษะ ในฝีมือการทำงานการศึกษานะคะเป็นอาจบางท่านอาจจะได้ไปศึกษาสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะการงานเนี่ยคุณจะมีพลังมากมายในการทำอะไรหลายอย่างในเดือนนี้นะคะหรือมีโอกาสนะคะที่จะได้แสดงความสามารถสามเหรียญกับ The Sun จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะคะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงกับที่เรียนมานะคะแต่ ไม่ได้แบบเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วคุณมาจับแล้วคุณทำมันได้แล้วทำได้ดีด้วยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ การเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโชคลาภนะคะเนี่ยมีเงินมาแบบโอ้โหไม่ขาดมือเลยสาธุขอบคุณนะคะใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายแต่ก็เก็บบ้างนะคะ เอ่อแล้วก็ควรที่จะรอบคอบจัดการในเรื่องของการเงินเก็บเงินสะสมบ้างนะคะต้องระมัดระวังจะคิดจะจ่ายอะไรก็ให้ยับยั้งบ้างอย่าแบบ สายเปย์เกินไปอย่างนี้นะคะหรือตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไว้ยามฉุกเฉินบ้างนะคะความรักนะคะกำลังจะพบกับใครที่มีแรงปรารถนามี passion นะคะความเย้ายวนใจเกิดขึ้นนะคะ เนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณต้องเลือกนะในเรื่องของความรักมันขึ้นมาชัดเจนเลยในเรื่องเวลาในเรื่องของการเลือกนะคะแต่มีเสน่ห์ร้อนแรงแหละในเดือนนี้นะคะ สุขภาพจะแข็งแรงมีเดอะซันมาป่วยจะหายนะคะแล้วก็ สรุปก็ดีการเดินทางก็จะปลอดภัยถ้าใครได้เดินทางนะคะในเดือนนี้นะนี่คือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วทีนี้หมอโบขอเปิดไพ่สองสำรับนะเป็นการที่ ใช้เวลานานพอสมควรแต่ เป็น ทั้งเจ็ดวันเกิดเนี้ยจะเป็นแบบคลิปหลักของช่องของหมอโบเลยอะหมอโบเลยใส่ใจเป็นพิเศษเต็มที่ให้พวกคุณนะคะ ขอความรักสามใบ Very soon มาแล้วมาแล้ว very soon นะคะ มาแล้วนะ ไปดูคลิป soulmate นะคะเนี่ยของคุณจะมาแล้ว no commitment เดือนนี้อาจจะยังไม่ commitment แต่ดูดูไปก่อนเพราะว่าเราลังเลจะไปยังไงดีนะคะ ใช้จิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเตงหรือเซนส์ของเตงเป็นการนำทางว่าจะเอายังไงนะคะ no commitment กับใครสักคนหนึ่ง unconditional love โอ้โห มาแบบรักไม่มีเงื่อนไข น่าจะเป็น soulmate ของคุณนะคะ คนนี้ น่าจะเป็น soulmate เด่นน่าจะเป็นชาวธาตุดินนะ อืม ชาวธาตุดินแล้วก็ดินก็พฤษภมังกรกันหรือว่าราศีตุลด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่ Heart Oracle อยากจะบอกอะไรอีกสามใบ จัดเต็มไปเลยนะคะ อุ๊ย Love about คือคุณมีความรักเยอะแยะมากมาย energy ของความรักสีเขียวขึ้นมานะคะ คือรักกำลังมาพลังงานความรักดีมาก แต่ถ้าใครที่จบไปแล้ว อาจจะต้องทำความสะอาด heart chakra ก็ได้นะคะ Find balance ตรงกันกับหมายเลข สิบเอ็ด เลยนะคะ หาความสมดุลนะคะ ไฟค้นหาความสมดุลความ balance ทั้งในด้านจิตใจหรือสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะ คุณกำลังจะหามันอยู่เนี่ยนะ แล้วคุณจะหาเจอนะคะเรียนรู้ที่จะสังเกตนะคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเสมอนะคะ หรือว่าเนี่ยกำลังค้นหาบางทีคำตอบมันอาจจะมากับบางสิ่งบางอย่างรอบตัวคุณที่คุณเห็นในชีวิตประจำวันของคุณนะคะจำไว้นะ เรียนรู้ที่จะสังเกตสิ่งรอบข้าง มันจะนำพามาซึ่งความคิดไอเดียครีเอทีฟอะไรอย่างบางอย่างอย่างที่พระศิวะบอกนะคะ มันจะทำให้เหมือนคุณพบทางออกแล้วคุณต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำได้นะคะ โอเค ชาววันจันทร์ไพ่งดงามมากนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณความสำเร็จ ขอบคุณพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่ support ฉันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้วันจันทร์ทุกคนนะคะ จงโชคดีตลอดเดือนพฤษภาคมนะคะ ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist นะคะ คลิปนี้ไปแหละ love you ทุกคนค่ะ love love